สวัสดีจ้า วันนี้มาทำกับข้าวนะคะมีกับข้าวสองอย่างจ้ะวันนี้นะคะ กับข้าวสองอย่างวันนี้จะมาผัด ถั่วหวานแล้วก็ถั่วลันเตา ต้นหอมนิดหน่อย มีอยู่นิดเดียวก็จะใส่นิดเดียวนะคะ ถั่วลันเตาล้างแช่น้ำเกลือสะอาดแล้วนะคะ มีหอมแดงซอย หอมแดงซอยจะใส่หอมแดงซอย หรือจะใส่กระเทียมก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ก็คือ หอยเชลล์สดนะคะ ซื้อมา แล้วก็ล้างให้สะอาดล้างให้สะอาดนะ ใช้แป้งใช้เกลือล้างให้สะอาด เอาไปลวกน้ำร้อนก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาผัดนะคะ เอาไปลวกน้ำร้อนก่อน แล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำแล้วจะเอามาผัดจ้า วันนี้มีกับข้าวสองอย่างจ้ะ โอเคเรามาผัดกันเลยนะคะ ผัดง่ายๆจ้ะ สูตรง่ายๆเลยนะคะ วันนี้มีกับข้าวสองอย่าง จะทำสองอย่างให้ดูเพราะว่า จะเป็นแบบว่าทำแบบเร็วๆนะคะ ทำแบบเร็วๆ ใส่น้ำมันเข้าไปพอประมาณ น้ำมันไม่เยอะประมาณนี้ โอเค ใส่หอมแดงซอยเข้าไป ผัดเลยนะคะ จากนั้นใส่หอยเชลล์ลงไปเลยจ้า ใส่หอยเชลล์ลงไปผัด ใส่ผักลงไปเลย ถั่วนี้ก็ดีอย่างนะคะ ไม่ต้องไปผัดนาน ผัดแป๊บเดียวก็สุกแล้วจ้ะ ถ้าผัดนานกว่านี้มันจะเหี่ยว มันจะไม่อร่อยนะคะ ผัดแป๊บเดียวนะมันจะกรอบ ใส่พริกไทย พริกไทย ใส่น้ำตาลสัก1ช้อนชา ซีอิ๊วนิดหน่อย ใส่น้ำมันงานิดนึง เดี๋ยวจะใส่รสดีนิดนึงนะคะรสดี ใส่รสดีไปนิดนึง ใส่นิดเดียวพอ จากนั้นก็ผัด จากนั้นเราก็ใส่น้ำไปนิดนึงนะคะ ใส่น้ำไปนิดหน่อย ใส่น้ำไปนิดหน่อยโอเค แค่นี้ก็เสร็จแล้วไม่ต้องไปปรุงอะไรมากมายนะคะ หอยนางรมแล้วก็ไม่ใส่แล้วใส่แค่ซีอิ๊ว รสดีน้ำตาล แล้วก็พริกไทยน้ำมันงานิดเดียวก็เสร็จแล้วจ้ะ ใส่จานได้เลยนะคะ เสร็จแล้วจ้าเมนูง่ายๆนะคะโอเค มาจ้าต่อไปก็จะเป็นเมนูไก่ทอดนะคะ ปีกไก่เนี้ยล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วก็หมักไว้หมักไว้เมื่อเช้านี้นะคะ ก็มีพริกไทยมีผงคนอร์แล้วก็มีไข่ไก่1ฟองเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใส่แป้งตัวนี้นะคะ ใส่แป้งทอดเข้าไปนะคะแป้งทอดอันนี้ซื้อมาเป็นของญี่ปุ่นนะคะสำหรับทอดไก่จะใส่ลงไปในนี้ผงในนี้เขามีปรุงมาสำเร็จรูปแล้วมีรสชาติแล้วนะคะเราไม่ต้องไปปรุงอะไรมากมายนะคะใส่เฉพาะอันนี้ผงอันนี้ไปแล้วก็เอาไปทอดได้เลยจ้า โอเคเดี๋ยวเราจะมาใส่นะคะ เราใส่ห่อหนึ่งก็ใส่ไม่หมดนะคะใส่พอประมาณ ก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน จากนั้นเราก็เอาไปทอดได้เลยจ้านี่นะคะ โอเคเตรียมทอดเลยได้เลยจ้า มาจ้าตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปแล้วนะคะรอให้น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่ไก่ลงไปนะคะ มาจ้าน้ำมันร้อนแล้วใส่ลงไปทอดนะคะ เราจะทอดด้านหนังก่อนจ้ะ เอาด้านหนังลงไปทอดก่อนนะคะ ใส่ลงไปเลย ทอดจนกว่าจะเหลืองนะคะ แล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่ง ก็เป็นอันเสร็จสรรพนะคะ โอเค ทอดไปเรื่อยๆค่ะ มาจ้ะ เรามาพลิกอีกด้านหนึ่งนะคะ พลิกอีกด้านหนึ่งเลยจ้า เริ่มเหลืองแล้วนะคะ โอเค มาจ้ะ สุกแล้วนะคะ ใส่จานได้เลยจ้า นี่จ้า นี่จ้า เหลืองสวยเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อย พร้อมรับประทาน สวยงามจ้า ส่วนมากแล้วไก่ทอดเนี่ยก็จะอร่อยเป็นพิเศษนะคะ ทั่วไปโดยทั่วไปก็จะอร่อยจ้า นี่จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่จ้า วันนี้นะแนะนำนำเสนออาหาร 2 อย่างง่ายๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ